ทำไมคนฉลาดถึงชอบอยู่คนเดียว ในโลกที่การเข้าสังคมถูกมองว่าเป็นทักษะสำคัญของความสำเร็จหลายคนอาจสงสัยว่าเหตุใด คนฉลาด บางคนจึงเลือกใช้ชีวิตแบบสันโดษหลีกเลี่ยงงานสังสรรค์ไม่ชอบความวุ่นวาย และดูเหมือนจะไม่เข้าพวกกับสังคมรอบข้างคำตอบนั้นลึกซึ้งกว่าคำว่า เก็บตัว หรือขี้อายเพราะมันเกี่ยวข้องกับโครงสร้างทางความคิดการใช้พลังงาน และลักษณะเฉพาะของความฉลาดในมิติต่าง ฮ่าฮ่า คนฉลาดมักคิดลึกคิดเยอะและต้องการพื้นที่เงียบ คนที่มีสติปัญญาสูงมักจะคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆ อย่างลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าคนทั่วไป พวกเขามีคำถามอยู่ในหัวตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ การอยู่คนเดียวว่าช่วยให้พวกเขามีพื้นที่ในการคิดอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ถูกรบกวนจากเสียงภายนอกหรือบทสนทนาที่ไม่จำเป็นพวกเขาไม่ได้มองว่า ความเงียบ คือความว่างเปล่า แต่คือสนามของความคิดสร้างสรรค์ พลังงานทางใจมีจำกัด คนฉลาดจำนวนมากจัดอยู่ในกลุ่ม INTROVERT ซึ่งหมายถึงบุคคลที่ได้รับพลังงาน จากความเงียบและการอยู่คนเดียวมากกว่าการเข้าสังคมงานสังสรรค์ หรืองานที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับคนจำนวนมาก อาจทำให้พวกเขารู้สึกเหนื่อย และหมดพลังอย่างรวดเร็วความฉลาดไม่ได้แปลว่าเข้าสังคมเก่ง เสมอไปในทางกลับกันหลายคนที่ฉลาดมากมักต้องการเวลาฟื้นฟูตัวเองด้วยการอยู่ในโลกส่วนตัว บทสนทนาเชิงลึกสำคัญกว่าการพูดคุยทั่วไป คนฉลาดมักให้ความสำคัญกับเนื้อหาของการสนทนาไม่ใช่แค่การพูดคุย เพื่อสานสัมพันธ์ เฉยๆพวกเขาชอบการพูดคุย ที่มีสาระมีจุดมุ่งหมาย และเปิดโอกาสให้ตั้งคำถามหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างจริงจัง ซึ่งการสนทนาแบบนี้มักหาได้ยากในวงสังคมทั่วไป ที่มักเน้นการพูดเล่นหรือประเด็นผิวเผิน เห็นความวุ่นวายของโลกอย่างลึกซึ้ง เมื่อรับรู้ข้อมูลมากคิดลึก และเข้าใจภาพรวมของสังคมคนฉลาดบางคน จึงรู้สึกไม่สบายใจกับความวุ่นวายความไม่จริงใจ หรือแม้แต่การเมืองในระดับจิตวิทยาระหว่างบุคคล พวกเขาอาจเลือกถอยออกมาสู่พื้นที่ปลอดภัย เพื่อรักษาความสงบภายในใจ โฟกัสกับเป้าหมายมากกว่าความสัมพันธ์ทางสังคม ไม่ใช่คนฉลาดทุกคนจะมีเป้าหมายเหมือนกันแต่หลายคนเลือกทุ่มเท ให้กับการเรียนรู้วิจัยประดิษฐ์ หรือพัฒนาความสามารถเฉพาะทางการอยู่คนเดียว ช่วยให้พวกเขาโฟกัสได้ โดยไม่มีสิ่งรบกวน และนั่นคือวิธีที่พวกเขาเข้าสังคมกับความรู้ แทนที่จะเข้าสังคมกับผู้คน ไม่ได้เกลียดคนแค่เลือกที่จะห่างจากสิ่งที่ไม่จำเป็น ความสันโดษของคนฉลาดไม่ได้เกิดจากการรังเกียจผู้อื่น แต่เป็นการจัดการพลังงานชีวิตอย่างมีเหตุผลพวกเขาเลือกจะอยู่กับคนที่ใช่ มากกว่าจะอยู่กับใครก็ได้เพื่อไม่ให้รู้สึกเหงา พวกเขาอาจมีเพื่อนน้อยแต่ความสัมพันธ์ ที่มีกลับแน่นแฟ้นและลึกซึ้ง คนฉลาดไม่ได้ต่อต้านสังคมแต่พวกเขาเพียงแค่เลือกวิธีใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับโครงสร้างความคิด และระดับพลับงองงานของตนเองการอยู่คนเดียว จึงไม่ใช่ความอ่อนแอหรือความแปลกแยก แต่เป็นความเข้าใจตนเองระดับลึกเป็นพื้นที่ที่พวกเขาได้สร้างสรรค์คิดค้น และเติบโตเงียบๆ โดยไม่ต้องเป็นศูนย์กลางของความสนใจ พวกเขาคิดลึกและต้องการเวลาสำหรับการไตร่ตรอง ทำไมคนฉลาดมักชอบอยู่คนเดียว และเหตุใดความเงียบจึงเป็นพลังของพวกเขา ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบเสียงรบกวน และการเชื่อมต่อที่ไม่หยุดนิ่งการเลือกใช้ชีวิตอย่างสันโดษของใครบางคนอาจถูกมองว่าแปลกแยกหรือแม้กระทั่งหลีกหนีสังคมแต่หากมองให้ลึกกว่านั้น จะพบว่าคนที่มีความสามารถทางปัญญาสูงหลายคนมักให้คุณค่ากับความเงียบและการอยู่คนเดียว อย่างจริงจังไม่ใช่เพราะไม่สามารถเข้าสังคมได้แต่เพราะพวกเขาคิดลึกกว่าคนทั่วไป และต้องการพื้นที่ทางจิตใจที่เปิดกว้างมาก พอให้พวกเขาไตร่ตรองสิ่งต่างๆ อย่างเป็นระบบ ความคิดที่ซับซ้อนต้องการพื้นที่ที่เรียบง่าย คนที่มีระดับความฉลาดสูง หรือมีความสามารถทางการคิดวิเคราะห์มาก มักไม่หยุดเพียงการเข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้น แต่จะถามต่อว่าทำไมถึงเกิดขึ้น และมันจะนำไปสู่อะไร พวกเขาจะพิจารณาประเด็นต่างๆ ในหลายมิติมองหาความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งและท้าทายความเชื่อดั้งเดิม ซึ่งการทำแบบนี้ต้องการเวลาสำหรับการไตร่ตรองไม่ใช่แค่ไม่กี่นาทีในระหว่างการสนทนาแต่เป็นชั่วโมงหรือแม้กระทั่งวัน โลกภายนอกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าบทสนทนาตื้นๆ หรือกิจกรรมที่ไร้สาระในสายตาพวกเขาจึงเป็นอุปสรรคต่อการคิดอย่างลึกซึ้งการอยู่คนเดียว จึงไม่ใช่การตัดขาดจากโลกภายนอกแต่คือการถอยกลับเข้ามาในพื้นที่ที่พวกเขาสามารถคิดได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องปกป้องตัวเองจากเสียงรบกวนหรือการคาดหวังจากคนอื่น การไตร่ตรองไม่ใช่ความฟุ้งซ่านแต่คือการเติบโตภายใน หลายคนมองว่าการนั่งคิดมาก หรืออยู่กับความคิดของตนเองนานๆ เป็นการฟุ้งซ่าน แต่สำหรับคนฉลาดแล้ว การทบทวนความคิดและอารมณ์คือกระบวนการที่นำไปสู่การเติบโตภายในพวกเขาอาจถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกี่ยวกับคุณค่าของชีวิตจุดประสงค์ของการกระทำหรือความหมายของประสบการณ์หนึ่งๆที่เพิ่งผ่านมาไม่ใช่เพราะไม่สามารถปล่อยวางได้แต่เพราะต้องการเข้าใจอย่างแท้จริง การอยู่ลำพังให้โอกาสพวกเขาได้ตั้งคำถามกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามหรือไม่กล้าตั้งคำถามเช่น ทำไมเราต้องทำงานแบบนี้ เราใช้ชีวิตเพื่ออะไร หรือสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จจริงๆคืออะไร และคำถามเหล่านี้ เมื่อได้รับการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งก็มักนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงวิธีคิดวิธีใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงสังคมในวงกว้าง พลังแห่งความเงียบ เสียงของภายใน คนฉลาดหลายคนไม่ได้หลีกเลี่ยงผู้คน เพราะไม่ชอบมนุษย์แต่เพราะรู้ว่าความเงียบคือพื้นที่ที่ดีที่สุดสำหรับการฟังเสียงภายใน ของตนเองในขณะที่บางคนอาจต้องการเสียงหัวเราะบทสนทนาหรือกิจกรรมภายนอกเพื่อหลีกหนีความว่างเปล่าคนฉลาดกลับสามารถดำรงอยู่กับความเงียบได้นานโดยไม่รู้สึกเบื่อหน่าย เพราะพวกเขาพบความหมายในนั้น ในความเงียบพวกเขาได้ยินเสียงของความคิดความรู้สึกความสงสัย หรือแม้กระทั่งแรงบันดาลใจที่กำลังรอให้ใครสักคนค้นพบการได้อยู่กับตัวเอง โดยปราศจากการรบกวนจากโลกภายนอกทำให้พวกเขาได้รู้จักตนเองมากขึ้น เข้าใจอารมณ์ของตนเอง และเรียนรู้วิธีตอบสนองต่อโลกอย่างมีสติและลึกซึ้ง การคิดลึกไม่ใช่ความหมกมุ่นแต่คือการเคารพต่อความจริง หนึ่งในความเข้าใจผิดที่คนทั่วไปมีต่อคนที่คิดมาก หรือคิดลึกคือมองว่าพวกเขาหมกมุ่น หรือวิตกเกินเหตุแต่ความจริงแล้ว การคิดลึกคือการเคารพต่อความจริงทั้งหมด ไม่ใช่แค่สิ่งที่เห็นหรือรู้สึกในตอนนั้น คนฉลาดมักรู้ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องสามารถมีหลายแง่มุมหลายสาเหตุและหลายผลกระทบ และการมองให้ครอบคลุมคือหนทางเดียว ที่จะตัดสินใจได้อย่างมีคุณภาพ ความลึกซึ้งไม่ใช่การแปลกแยก สังคมมักให้รางวัลกับความเป็นมิตรความเปิดเผย และความสามารถในการเข้าสังคมแต่กลับมองคนที่เงียบชอบอยู่คนเดียว หรือหมกมุ่นกับความคิดลึกๆว่า แปลก หรือไม่ปกติ ซึ่งเป็นการตัดสินที่ผิวเผินเพราะในความเป็นจริงคนที่มีความลึกซึ้งในความคิดมักเป็นผู้ที่เข้าใจผู้อื่น ได้ดีพวกเขาอาจไม่พูดมาก แต่เมื่อพูดมักพูดด้วยความเข้าใจและความเห็นใจ คนฉลาดบางคนอาจดูเฉยชาหรือดูเหมือน ไม่มีความสุขกับการเข้าสังคม เพราะพวกเขาไม่สามารถเพลิดเพลินกับการพูดคุยเรื่องไร้สาระหรือการปั้นหน้าทางสังคม ได้พวกเขาไม่ใช่คนต่อต้านสังคม แต่เป็นคนที่เลือกสังคมอย่างระมัดระวัง และให้ความสำคัญกับความจริงใจมากกว่าปริมาณของปฏิสัมพันธ์ การอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่การปฏิเสธโลกแต่คือการเข้าใจโลกให้ลึกขึ้น ท้ายที่สุดการที่คนฉลาดเลือกใช้เวลาลำพังบ่อยครั้งไม่ได้แปลว่า พวกเขาไม่ต้องการความสัมพันธ์ ไม่ต้องการเพื่อนหรือไม่ต้องการความรักแต่พวกเขาต้องการพื้นที่ในการสำรวจตนเอง และโลกในแบบของตนเองก่อน เพื่อให้เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาจะกลับมาเชื่อมต่อกับผู้อื่น พวกเขาจะสามารถทำได้อย่างมีคุณภาพมีความเข้าใจ และมีความลึกซึ้งที่สามารถแบ่งปันได้จริง ฮ่าฮ่าพวกเขารู้ว่าการเติบโตที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายในและการรู้จักตนเองอย่างลึกซึ้งคือหลักฐานของการเข้าใจผู้อื่น การอยู่คนเดียว จึงไม่ใช่การหลีกหนีแต่คือการเตรียมตัวเพื่อจะกลับมาอย่างมั่นคง และมีคุณค่าต่อโลกใบนี้ การคิดลึกคือคุณสมบัติที่ต้องใช้พื้นที่เวลาและความเงียบ ซึ่งทั้งหมดนี้มักพบได้ในการอยู่คนเดียว ไม่ใช่เพราะความเหงาแต่เพราะเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด ในการไตร่ตรองเข้าใจและเติบโตคนฉลาดไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะเกลียดสังคมแต่เพราะพวกเขารู้คุณค่าของความเงียบและใช้มันในการฟังเสียงที่สำคัญที่สุดเสียงของตนเอง คนฉลาดเห็นคุณค่าของเวลามากกว่าความบันเทิงฉาบฉวย ในยุคที่ความบันเทิงสามารถเข้าถึงได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียซีรีส์เกม หรือกิจกรรมผ่อนคลายอื่นๆ มีคนกลุ่มหนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่ตกอยู่ในกระแสเหล่านั้นนั่นคือ คนที่มีความฉลาดทางสติปัญญาหรืออารมณ์สูง ซึ่งมักใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านหนังสือฝึกฝนทักษะใหม่ หรือแม้กระทั่งนั่งอยู่เงียบๆเพื่อคิดอะไรบางอย่างแทนการเข้าสังคม หรือหาความสนุกแบบฉาบฉวย เวลาทรัพยากรที่ไม่สามารถเรียกคืนได้ คนฉลาดตระหนักดีว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุด ในชีวิต เพราะไม่ว่าเราจะร่ำรวย หรือมีอำนาจมากแค่ไหนก็ไม่มีใครสามารถซื้อเวลาเพิ่มได้พวกเขาจึงเลือกใช้อย่างระมัดระวังเลือกทำกิจกรรมที่ให้ผลตอบแทนในระยะยาวมากกว่าความสุขระยะสั้นที่หมดไปในไม่กี่นาที ความบันเทิงแบบฉาบฉวยไม่ตอบโจทย์ทางปัญญา สิ่งที่เรียกว่าความบันเทิงสำหรับคนทั่วไป อาจถูกมองว่า น่าเบื่อสำหรับคนฉลาด เพราะพวกเขาต้องการสิ่งที่ท้าทายความคิดกระตุ้นสมองหรือส่งเสริมการเติบโตภายในจิตใจการนั่งดูรายการวาไรตี้ที่ไม่มีเนื้อหาหรือการพูดคุยเรื่องไร้สาระอาจทำให้พวกเขารู้สึกเสียเวลาแทนที่จะได้นำไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือพัฒนาโปรเจกต์ที่มีเป้าหมายชัดเจน การพัฒนาตนเองคือความบันเทิงในแบบของพวกเขา ในขณะที่บางคนผ่อนคลายด้วยการเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์คนฉลาดอาจรู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้จมดิ่งในหนังสือที่กระตุ้นความคิดได้ลองเขียนอะไรใหม่ๆ หรือแม้แต่ใช้เวลาเงียบๆเพื่อคิดวิเคราะห์แผนในอนาคตสำหรับพวกเขานี่ไม่ใช่การทำงานตลอดเวลา แต่เป็นการได้ใช้ชีวิตในแบบที่มีความหมาย การเลือกปฏิเสธไม่ใช่เพราะหยิ่งแต่เพราะชัดเจน หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าคนฉลาดที่หลีกเลี่ยงงานสังสรรค์ หรือกิจกรรมกลุ่ม เป็นคนหยิ่งหรือไม่เข้าสังคมแท้จริงแล้ว พวกเขาเพียงแค่รู้ว่าควรให้เวลากับสิ่งใด และควรปฏิเสธอะไรที่ไม่เติมเต็มชีวิตการรู้จักขีดเส้นให้กับพลังงานของตัวเองถือเป็นสัญญาณของวุฒิภาวะ ไม่ใช่ความเย็นชา คนฉลาดไม่ได้เกลียดความสนุกแต่พวกเขาเลือก ความสุขที่มีคุณค่ามากกว่า ความบันเทิงที่ว่างเปล่า พวกเขาเห็นคุณค่าของเวลาในแบบที่ลึกซึ้ง และใช้มันเพื่อเติบโตเรียนรู้และเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเองในทุกวัน เพราะสำหรับพวกเขาการใช้เวลาให้คุ้มค่าคือหนึ่งในความฉลาดที่แท้จริง การเข้าสังคมอาจทำให้คนฉลาดรู้สึกเหนื่อย แม้ภาพจำของสังคมมักมองว่าการเข้าสังคม เป็นคุณลักษณะของคนเก่ง คนประสบความสำเร็จ หรือคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแต่ในความเป็นจริงคนที่ฉลาดทั้งทางสติปัญญา IQ และอารมณ์ EQ หลายคนกลับรู้สึกเหนื่อย เมื่ออยู่ท่ามกลางผู้คนจำนวนมากแม้พวกเขาจะไม่ใช่คนเก็บตัวหรือขี้อายก็ตาม ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้สะท้อนถึงความอ่อนแอแต่เกิดจากโครงสร้างการประมวลผลภายในจิตใจที่ลึกกว่าปกติ ความฉลาดที่มาพร้อมกับการรับรู้ที่มากกว่า คนฉลาดมักมีแนวโน้มในการรับรู้สิ่งต่างๆ อย่างละเอียด พวกเขาไม่เพียงได้ยิน สิ่งที่คนอื่นพูดแต่ยังจับสังเกต ได้ถึงน้ำเสียงความลังเลความไม่จริงใจหรือแม้แต่ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดพวกเขามองเห็นภาษากายเล็กๆ ที่คนทั่วไป อาจมองข้าม และตีความสิ่งเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่รู้ตัว ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้สมองของพวกเขาทำงานหนักตลอดเวลา ในสถานการณ์ทางสังคม ความรู้สึกอิ่มตัวทางอารมณ์ ในวงสนทนาเพียงไม่นานคนฉลาดอาจเริ่มรู้สึกเหมือน ถูกบรรจุข้อมูลมากเกินไป โดยเฉพาะเมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับคนหลากหลายประเภท พวกเขารับทั้งอารมณ์คำพูด และพฤติกรรม จากแต่ละคนและประมวลผลทุกอย่างอย่างต่อเนื่อง ความสามารถนี้ที่ดูเหมือนจะเป็นข้อดีกลับกลายเป็นภาระเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต้อง เปิดรับ ตลอดเวลา ความเงียบ พื้นที่ฟื้นฟูพลังงาน สำหรับคนฉลาดการอยู่คนเดียว ไม่ได้หมายถึงการหนีปัญหาแต่คือการชาร์จพลังการอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีข้อมูลรบกวน ทำให้พวกเขาได้รีเซ็ตจิตใจ ได้กลับมาจัดระเบียบความคิดและปลดปล่อยพลังงานที่หมด ไปจากการเข้าสังคมหากพวกเขาเลือกที่จะปลีกตัวหลังจากงานเลี้ยงหรืองานสังสรรค์ จึงไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่เป็นการดูแลสุขภาพจิตในแบบของพวกเขาเอง พวกเขาไม่ได้เกลียดผู้คนแค่ต้องการ เวลาหยุด คนฉลาดจำนวนมากไม่ได้ต่อต้านสังคมหรือไม่ชอบผู้คนแต่พวกเขาเพียงแค่ต้องการ ช่วงพัก เพื่อให้จิตใจได้ฟื้นตัวการพูดคุย ที่มีความหมายการสนทนาเชิงลึก หรือการอยู่กับคนที่เข้าใจตัวตนของพวกเขามักทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจ และไม่เหนื่อยล้าต่างจากการอยู่ในวงกว้างที่เต็มไปด้วยบทสนทนาผิวเผิน หรือความสัมพันธ์ที่ไม่แท้จริง การที่คนฉลาดรู้สึกเหนื่อย จากการเข้าสังคมไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่สามารถปรับตัวแต่เพราะพวกเขารับรู้มากเกินไป จนกลายเป็นความล้าอย่างไม่รู้ตัวนี่ไม่ใช่จุดอ่อนแต่คือธรรมชาติของคนที่มีความลึกซึ้งทางความคิด และความรู้สึกการให้พื้นที่แก่ตัวเอง เพื่อพักจากผู้คน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้พวกเขารักษาความสมดุลทางจิตใจ และกลับมาเป็นตัวเองที่แข็งแรงอีกครั้ง คนฉลาดชอบการควบคุมสิ่งแวดล้อมรอบตัวเพื่อเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คนฉลาดหลายคนเลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ชอบผู้คนหรือไม่ต้องการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมแต่เพราะพวกเขาให้ความสำคัญกับการควบคุม ไม่ใช่ในแง่ของการครอบงำผู้อื่น แต่ในแง่ของการจัดการสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับจังหวะชีวิตความคิดและอารมณ์ของตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากจะทำได้เมื่ออยู่ท่ามกลางฝูงชน หรือสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้ พื้นที่ที่ควบคุมได้คือพื้นที่ที่ปลอดภัย คนฉลาดมักมีความไวต่อรายละเอียด และเมื่อพวกเขาอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถควบคุมได้เช่น สถานที่ที่เสียงดังคนเยอะหรือมีบทสนทนาที่ไม่เป็นธรรมชาติ พวกเขาอาจรู้สึกไม่สบายใจ โดยไม่รู้ตัวตรงกันข้ามกับเวลาที่อยู่คนเดียว พวกเขาสามารถจัดแสงเสียงเวลาและกิจกรรมให้สอดคล้องกับจังหวะภายในจิตใจทำให้เกิดความรู้สึกมั่นคง และปลอดภัยมากกว่า ไม่ต้องปรับตัวเพื่อใคร คนส่วนใหญ่อาจเคยรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้เข้ากับคนรอบข้างในบางสถานการณ์ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของการอยู่ร่วมในสังคมแต่สำหรับคนฉลาดพฤติกรรมนี้อาจทำให้พวกเขารู้สึกหมดพลังมากกว่าคนทั่วไป เพราะพวกเขาตระหนักถึงความต่างระหว่างตัวตนที่แท้จริง กับตัวตนที่ต้องแสดงออก อย่างชัดเจนการอยู่กับตัวเองจึงช่วยให้พวกเขาเป็นเวอร์ชั่นที่แท้จริง ได้โดยไม่ต้องอธิบายหรือปรับตัวให้ใครเข้าใจ การควบคุมเท่ากับความมีประสิทธิภาพ ในมุมหนึ่งคนฉลาดมักเป็นพวกชอบจัดการพวกเขามองเห็นเส้นทางที่มีประสิทธิภาพที่สุด และมักต้องการให้ทุกอย่างดำเนินไปตามแผนเมื่ออยู่กับคนอื่น การตัดสินใจต้องอาศัยการรับประนีประนอม หรือเพื่อจะรับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุม เช่นเวลานัดหมายที่คลาดเคลื่อนการสนทนาที่ว่ากวน หรือสถานการณ์ที่วุ่นวายสิ่งเหล่านี้ ทำให้พวกเขาเสียพลังงาน โดยใช่เหตุ ดังนั้นการได้อยู่ในพื้นที่ที่ควบคุมได้เองทั้งหมด จึงกลายเป็นทางเลือกที่ให้ความรู้สึกมีพลังมากที่สุด ไม่ใช่การหนีโลกแต่คือการเลือกสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับตนเอง การที่คนฉลาดหลีกเลี่ยงฝูงชน หรือเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สงบไม่ได้หมายความว่าพวกเขากำลังหนีความจริงหรือปฏิเสธโลกแต่เป็นการใช้สิทธิ์ในการออกแบบชีวิต ให้ตรงกับความต้องการและคุณค่าของตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วความสุขไม่ได้มาจากการทำตามแบบแผนของคนอื่น แต่มาจากการที่เราได้ใช้ชีวิตในพื้นที่ที่ทำให้เราเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง คนฉลาดมักเลือกอยู่ในพื้นที่ที่พวกเขาควบคุมได้ เพราะที่นั่นคือจุดที่พวกเขารู้สึกสบายใจ เป็นธรรมชาติ และสามารถจัดการชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่เพราะพวกเขาต่อต้านสังคม แต่เพราะพวกเขาต้องการรักษาเสถียรภาพของจิตใจ และพลังงานให้พร้อมสำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ การอยู่คนเดียว จึงไม่ใช่ความโดดเดี่ยว แต่คืออิสรภาพในแบบฉบับของคนที่เข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง คนฉลาดเลือกคุณภาพมากกว่าปริมาณในความสัมพันธ์ เพราะความลึกซึ้งสำคัญกว่าความวุ่นวาย ในโลกที่ความสัมพันธ์ทางสังคมดูเหมือน จะเป็นสิ่งจำเป็นคนฉลาดกลับเลือกเดินอีกทางพวกเขาไม่ได้ปฏิเสธ การมีเพื่อนหรือการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นแต่พวกเขาเลือกคบคนอย่างรอบคอบพิถีพิถัน และใส่ใจในเนื้อหามากกว่าเปลือกนอก เพราะสำหรับคนฉลาดแล้วความสัมพันธ์ที่แท้จริงไม่ได้วัดจากจำนวนแต่จากคุณภาพและความหมาย ความสัมพันธ์แบบลึกแต่ไม่กว้าง คนฉลาดอาจมีเพื่อนสนิทไม่มากนักบางคนอาจมีเพียงหนึ่งหรือสองคนที่คบกันอย่างจริงจังมาหลายปีแต่ความสัมพันธ์เหล่านั้นกลับเต็มไปด้วยความไว้ใจความเข้าใจ และการเติบโตไปด้วยกันในขณะที่หลายคนอาจมีวงสังคมกว้างใหญ่ มีคนรู้จักมากมาย แต่กลับรู้สึกเหงา ในเวลาที่ต้องการใครสักคนคนฉลาดกลับเลือกที่จะมีคนไม่มาก แต่รู้ว่าพร้อมจะอยู่ข้างกันในวันที่ยากลำบาก ไม่ใช่เรื่องของเกลียดคน แต่เป็นเรื่องของการเลือก บางคนอาจเข้าใจผิดว่าคนฉลาดไม่ชอบเข้าสังคม หรือเป็นคนต่อต้านสังคมแท้จริงแล้ว พวกเขาเพียงแค่เลือกที่จะไม่ใช้เวลาไปกับความสัมพันธ์ที่ไม่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ผิวเผินเห็นแก่ตัวเต็มไปด้วยการแสดงหรือไม่มีบทสนทนาที่มีสาระพวกเขาไม่สนใจการพบปะเพื่อถ่ายรูปลงโซเชียลหรือพูดคุยเพื่อหลีกหนีความเงียบแต่พวกเขาแสวงหาการเชื่อมโยงที่แท้จริง ความสัมพันธ์ที่ดีคือการเติมเต็มไม่ใช่การสูบพลัง สำหรับคนฉลาดความสัมพันธ์ควรทำให้ชีวิตดีขึ้นไม่ใช่ทำให้เหนื่อย หรือหมดแรงการพูดคุยที่มีเนื้อหาการฟังอย่างตั้งใจและการร่วมแบ่งปันมุมลึกซึ้งคือสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงอย่างแท้จริงต่างจากความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยมารยาทสังคมปลอมปนหรือความคาดหวังที่ไม่จริงใจ ซึ่งกลับดูดพลังทางอารมณ์และทำให้พวกเขารู้สึกเปลืองตัวตน เวลาคือของมีค่าความสัมพันธ์ที่ดีก็ควรมีค่าเช่นกัน คนฉลาดมองว่าเวลาคือทรัพยากรที่ไม่สามารถเรียกคืนได้ ดังนั้นหากจะใช้เวลากับใครสักคนเขาหรือเธอคนนั้น ควรมีคุณค่าพอที่จะแลกกับเวลานั้น ได้พวกเขาจึงไม่ลังเลที่จะถอนตัวจากกลุ่มหรือบุคคลที่ไม่เติมเต็มจิตใจ และพร้อมจะรักษาไว้เพียงความสัมพันธ์ที่เป็นแหล่งพลังงานบวก เป็นพื้นที่ปลอดภัย และเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตนเอง คนฉลาดไม่ได้ปฏิเสธสังคมแต่พวกเขาเลือก คุณภาพ มากกว่า ปริมาณ ในความสัมพันธ์ พวกเขาต้องการการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมีความหมาย และเติมเต็ม ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ว่างเปล่า หรือทำเพื่อรักษาหน้าทางสังคมเท่านั้น เพราะสุดท้ายแล้วคนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุดย่อมมีอิทธิพลต่อทิศทางชีวิตของเรามากที่สุดด้วยเช่นกัน อยู่คนเดียวแต่ไม่เดียวดาย เมื่อความเงียบคือพื้นที่ของการเติบโต ในโลกที่ผู้คนมากมายต่างพยายามวิ่งเข้าสู่สังคมเสียงพูดคุย ความเคลื่อนไหว และการเชื่อมต่อไม่เคยหยุดนิ่ง การเลือกที่จะอยู่คนเดียวมักถูกมองด้วยสายตาสงสัยบางคนตีความว่าเป็นความเหงาหรือปัญหาทางสังคม แต่สำหรับคนบางกลุ่ม โดยเฉพาะคนที่มีความคิดลึกซึ้งหรือฉลาดทางปัญญาการอยู่คนเดียว ไม่ได้สะท้อนถึงความขาดแคลนหากแต่เป็นการเลือกที่เต็มไปด้วยความหมาย อยู่กับตัวเองไม่ใช่การหนีแต่คือการหันกลับมาฟัง คนฉลาดมักมีโลกภายในที่ซับซ้อน พวกเขาไม่ได้หลีกหนีโลกภายนอกแต่กลับเลือกที่จะถอยห่างออกมาเพื่อฟังเสียงของตัวเอง ให้ชัดขึ้นการอยู่คนเดียว จึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือการได้มีพื้นที่สำหรับทบทวนความคิดความรู้สึก และเป้าหมายชีวิต เป็นเวลาที่พวกเขาสามารถจัดการกับความคิดที่ซับซ้อน โดยไม่ต้องแทรกด้วยเสียงจากคนอื่น หรือแรงกดดันจากสังคม ความเงียบคือสภาพแวดล้อมของความคิดสร้างสรรค์ หากคุณลองสังเกตศิลปินนักคิดหรือผู้สร้างสิ่งยิ่งใหญ่ ในประวัติศาสตร์หลายคนพวกเขามักมีช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตอย่างสันโดษเพราะความเงียบและความว่างเปล่า ไม่เพียงแต่ช่วยให้จิตใจสงบแต่ยังเปิดพื้นที่ให้จินตนาการและความคิดใหม่ๆ ได้เติบโตในทางกลับกันการถูกรบกวนด้วยสิ่งเร้าอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้จิตใจไม่มีเวลาพอที่จะคิดอะไรให้ลึกซึ้ง อยู่คนเดียวเพื่อเข้าใจตนเองมากขึ้น คนฉลาดรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มต้นจากความเข้าใจตัวเองการอยู่คนเดียว ช่วยให้พวกเขาได้สำรวจอารมณ์แรงจูงใจ และคุณค่าที่แท้จริงของตน ซึ่งกลายเป็นหลักฐานสำคัญของการมีชีวิตที่มั่นคงเมื่อเข้าใจตนเองได้ดีพวกเขาก็สามารถเชื่อมโยงกับผู้อื่น ได้อย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่เพียงเพื่อเติมเต็มความว่างแต่เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกและแท้จริง คนที่กล้าอยู่เงียบๆคือคนที่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเบี่ยงเบนความสนใจคนที่สามารถนั่งอยู่กับความเงียบได้นานๆมัก เป็นคนที่กล้าพอจะเผชิญหน้ากับความจริงไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับตัวเองชีวิต หรือโลกใบนี้พวกเขาไม่จำเป็นต้องหนีเข้าโซเชียลไม่ต้องหาความบันเทิงมาหล่อเลี้ยงตลอดเวลาเพราะความสงบคือสิ่งที่พวกเขาเลือก และในความสงบนั้นพวกเขากลับได้พลังที่แท้จริง การอยู่คนเดียวของคนฉลาดไม่ใช่การแยกตัวแต่คือการกลับคืนสู่จุดที่แท้จริงของชีวิต มันคือพื้นที่ในการฟังเสียงของตัวเองค้นพบสิ่งที่มีความหมาย และสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยเจตจำนงของตนเองในโลกที่เสียงดัง และเร็วขึ้นทุกวันคนที่เลือกความเงียบอาจไม่ได้แปลกหรือหลงทาง เขาเพียงแค่เดินช้าลง เพื่อให้แน่ใจว่าเขากำลังเดินไปในทิศทางที่ใช่ ในที่สุดเราก็ได้เห็นว่าการที่คนฉลาดเลือกที่จะอยู่คนเดียว ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาแปลก หรือไม่ต้องการสังคมแต่เป็นการเลือกชีวิตที่สามารถเปิดพื้นที่ให้พวกเขาได้เติบโตในแบบของตัวเองคนฉลาดมักมีวิธีการที่พิเศษ ในการมองโลก และใช้ชีวิตต่อพวกเขามองเห็นคุณค่าของการทบทวนตัวเอง และการพัฒนาความคิดอย่างลึกซึ้งการอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่การหลีกหนีจากสังคมแต่เป็นการยอมรับว่าบางครั้งการอยู่กับตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ในการเติมเต็มความคิดและจิตใจ การเลือกที่จะอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าเป็นการปิดกั้นความสัมพันธ์กับผู้อื่น เพียงแต่พวกเขาเลือกคบคนที่มีคุณค่าต่อชีวิต ไม่ใช่แค่จำนวนหรือการพึ่งพิงทางสังคมสิ่งที่สำคัญคือคุณภาพของเวลาและความสัมพันธ์ที่สร้างความสุขในแบบของตัวเองมากกว่า เมื่อคุณเข้าใจในวิธีคิดของคนฉลาดคุณจะเห็นว่าการเลือกอยู่คนเดียวอาจไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อาจเป็นคำตอบของการใช้ชีวิตที่เติมเต็มได้อย่างแท้จริง